โอเคนะครับคิดว่าอันนี้นะครับมันจะหมดหรือไม่หมดนะครับเครื่องในไก่นะครับกะเพราเครื่องในไก่นะครับแล้วก็ข้าวอีกนิดนึงนะครับ คือแบบตอนนั้นหิวมากนะครับนี่เป็นเสียงที่อัดแยกนะครับ อีนะครับข้าว1หม้อ3ถ้วยตวงนะครับกับการที่ข้อมูลที่บอกไว้นะอันนี้คือเอามาคลุกกับข้าวนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบกินน้ำแบบยังไงอ่ะ พูดไงดีครับน้ำแกงของตัวกะเพราอ่ะน้ำอะไรพวกนี้มาคลุกกับข้าวเสร็จก่อนนะครับมันจะเพิ่มความอร่อยได้อันนี้ก็กินไปสักครึ่งชามเลยนะครับชามแรกเนี่ยนี่คือข้าวชามแรกนะครับ ฟังเพลง background ไปได้นะครับ อันนี้ครับเครื่องในไก่นะครับกับข้าวนะครับข้าวจะเติมนะครับขอเติมข้าวเล็กน้อยนะครับนี่ถ้วยที่2นะครับ คือนี่กินข้าวหมดนะครับคือข้าวต้องหมดหม้อนะครับเป็นคนที่กินจุมามากๆนะครับแต่ไม่อ้วนนะครับดีใจนะครับอีนะครับ กินข้าวแล้วก็ไม่หมดหม้อนะครับอันนี้คือเสียงแยกนะครับอันนี้มันจะไม่มีความเกี่ยวข้องในใดทั้งสิ้นนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับตักข้าวเห็นไปเลยนะว่าผมไม่ได้แบบเอาข้าวไปตักให้คนอื่นเขากินนะครับ เนี่ยมือผมนะเนี่ย ขาแม่งก็ขาผม นะครับคนถือกล้องก็ผมคนเดียวเลยนะครับ อินดี้นะครับ ข้าวนี่คือต้องกินให้หมดนะครับไม่งั้นมันไม่ ยังไงอ่ะ นี่นะครับ ผมคนกินข้าวจุนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ชอบกินบุฟเฟ่ต์นะครับ นี่ข้าวแม่งมีไหม้ด้วยนะครับชิบหายนะครับข้าวแม่งหุงเองมีไหม้ อันนี้คือตีข้าวที่มันเป็นก้อนๆมันแตกๆออกมานะครับอันนี้จะเป็นส่วนของชามที่3นะครับ เป็นส่วนชามที่3นะครับอันนี้ส่วนชามที่2ก่อนนะครับ เครื่องในไก่ไม่หมดนะครับจากชามแรกนะครับ เห็นไหมครับข้าวเหลือเท่านี้นะครับตักข้าวมาเท่านี้นะครับเครื่องในไก่นะครับนี่ก็กินก่อนนะครับให้ดูหน้าแม่งเลยครับนี่หน้าผมนะครับ <laughs> นี่ก็ตักเครื่องในไก่มานั่งวางก่อนนะครับ คือด้วยความที่ว่าตักมือเดียวมันไม่ถนัดนะครับเลยต้องเอาดันชามไปใกล้ๆนะครับแล้วก็นั่งตักเล่นนะครับ ส่วนใหญ่ไหมครับจะตักน้ำขึ้นมาแล้วก็ราดบนข้าวนะครับ จะเป็นคนกินแบบนี้แหละครับกินงบประมาณแค่50 บาทนะครับแล้วก็ข้าวขนาด3ถ้วยตวงนะครับ กินทีเดียวอิ่มครบวันหนึ่งเลยนะครับอันนี้คือกินตอนเย็นนะครับนี่คือข้าวเย็นนะครับ <laughs> อันนี้คือแบบเห็นไหมครับน้ำคือข้าวก็มันจะออกแนวเหมือนข้าวผัดนะครับ มันจะเหมือนข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดชนิดที่ว่าที่มันจะเหมือนแบบยังไงอ่ะเขาจะใช้วิธีการบีบอะไรอ่ะ ซอสดำอ่ะนะครับ อะไรซีอิ๊วดำนะครับก็นี้นะครับมันจะเหมือนออกแนวประมาณนั้นนะครับทำให้ข้าวเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้กินให้สดๆไปเลยนะว่าไม่ได้ให้คนอื่นกินนะครับ เครื่องในไก่กับข้าวนะครับนี่ข้าวจานที่2นะครับอันนี้คือใกล้จะหมดชามที่2แล้วแต่เครื่องในไก่ไม่หมดนะครับ กินเร็วไหมล่ะมึง <laughs> ต้องพูดแบบนี้นะครับกินเร็วมากนะครับตัวผมเนี่ย นี่คือข้าวของชามที่2นะข้าวของชามที่2นะครับ กินให้ดูยังเป็นคนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนคนนะครับข้าวยังไม่ได้เททิ้งด้วยนะ เดี๋ยวจะเติมข้าวนะครับ เครื่องในไก่ยังเหลือนะครับเอาสิ คือคนนั่งคนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนคนเลยนะครับในการกินครั้งนี้นะครับ นี่ชามที่2จริงๆนะว่าผมไม่ดูปริมาณข้าวในหม้อตลอดเวลานะครับเห็นไหมครับนี่คือปริมาณข้าวนะครับปริมาณข้าวของเมื่อกี้นะครับอันนี้คือชามที่3นะครับข้าวหมดหม้อนะครับครั้งนี้นะครับข้าวต้องหมดหม้อนะครับ พูดได้เลยนะครับข้าวต้องหมดหม้อไว้นะครับ มาตักข้าวดีกว่านะครับนี่ช้อนแรกนะครับ ปาบ ช้อนที่2นะครับ นี่ผมไม่ได้เทไว้ที่ขานะเดี๋ยวผมไม่ดูที่ชามนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ตามจริงว่าจะยกหม้อขึ้นมานะครับแต่ด้วยความที่ว่าถือกล้องหนึ่งมือนะครับแล้วก็ตักข้าวจากหม้อมาอีกหนึ่งมือนะครับมันเลยไม่มีความถนัดนะครับเลยผมต้องเอา มืออีกหนึ่งมา <laughs> อีกมือหนึ่งมาจับด้วยนะครับ เห็นไหมครับข้าวจะหมดหม้อแล้วนะครับนี่คือให้ดูเลยนะว่าข้าวจะหมดหม้อจริงๆนะครับ นี่เห็นไหมครับข้าวจะหมดหม้อแล้วนะครับตักให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะครับคืออันนี้ข้าวก็จะหมดแล้วนะนี่ขอตักข้าวเล็กน้อยนะครับมันใช้มือเดียวจริงๆนะครับในการตักนะว่าอีกมือนึงในการถือโทรศัพท์นะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ ข้าวยังไม่หมดขอสักครู่ ขอละสักครู่หนึ่งนะครับข้าวยังไม่หมดนะครับ ข้าวยังเหลืออยู่นะครับ ตั้งกล้องแม่งเลยนะว่าจับไม่ถนัดจริงๆนะครับขอประทานโทษด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือข้าวส่วนที่เหลือนะครับ ต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ให้มันหมดจริงๆนะครับ จะได้ไม่เสียประโยชน์กับคานข้าวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ข้าวหมด1หม้อแล้วนะครับ ข้าว1หม้อขนาด3ถ้วยตวงนะครับ ใครกินได้เหมือนผมก็กินเลยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ มาแข่งกับผมได้นะครับ กินบุฟเฟ่ประจำนะครับ มื้อนี้นะครับ ขอบอกเลยนะครับ แค่50 บาทนะครับ เสียแค่ค่ากลับนะครับ ข้าวส่วนนี้นะครับ คือหุงเองนะครับ ข้าว3ถ้วยตวงนะครับตักเครื่องในไก่นะครับ ตักมานิดเดียวแล้วก็เอาน้ำตามนะ เพื่อจะให้เอารสชาติอ่ะ เหมือนแบบเอาเหมือนข้าวคลุกน้ำปลานะครับ คิดสภาพประมาณนั้นนะครับ ขอกินก่อนนะครับ อันนี้ก็กินมาแล้วนะครับ ครึ่งชามนะครับ <laughs> ยังไงอ่ะ กลับหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ข้าวหมดแล้วนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะ อันนี้คือข้าวหมดแล้วนะครับ ข้าวในชามที่เหลือ ตอนนี้กำลังนั่งกินนะครับ นี่นะครับ ข้าวนะครับ เหลือเท่านี้นะครับ โอเค คำสุดท้ายนะครับ เพิ่งถือกล้องนะครับ คำสุดท้ายนะครับ คำสุดท้ายก็ยังกินเข้าไปได้ไงผมก็ยังไม่รู้ตัวนะ ข้าว3ถ้วยตวงนะครับ ไม่รู้กินไปได้ยังไงนะครับ งงกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ นั่งกินไป1ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ไม่ได้เป็นการทรมานตัวเองนะ นี่คือข้าวหมดจริงๆนะครับ อันนี้ก็กลับก็หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ข้าวก็หมดไปแล้วนะครับ อีนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับหมดจริงๆนะครับ ไม่มีการอะไรมากมายนะครับ หมดจริงๆนะเนี่ย เห็นไหมกะเพราไก่เนี่ย แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ บาย